มึงรู้ปะ
รู้อะไรวะ
นั่นไง เขาว่ากันว่า สะพานเนี้ยใครข้ามอ่ะแล้วจะเรียนไม่จบ เหมือนข้ามความเป็นความตาย เมื่อหลายปีก่อน มีรุ่นพี่เคยเดินข้ามไป และจู่ๆ ก็หายตัวไปอย่างปริศนา
เฮ้ยพวกเรากลับกันเถอะวะ
หรือมึงกลัว อย่าป๊อดดิวะ ไป
เฮ้ย
เดินเดินไปเถอะ
เฮ้ย ไหนๆก็ถึงละไปเลยดีกว่า
กูบอกให้มึงหันกลับมา
ครับผมผมกลัวแล้วครับผมครับผม กลัวแล้ว กลัวแล้ว ไป บอกแล้วทำไมไม่สั่งคัดอ่ะ เออเออขอโทษขอโทษ